อ่าสวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูด คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ด่ากันได้ สวัสดี กูแพรว สวัสดีเสียงตาย สวัสดีเทพ ดอยเซอร์ แม่นบอก
ถึงเกินคุณนะ
ไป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  เสียงตายระวังเสียงตาย เสียงตาย เสียงตายมามามาแล้ว ออกมาแล้ว เสียงตายกูจะพาไปเสียงตาย มาแล้ว เชี่ยเอาแล้วไง ยิงมันยิงมัน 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 ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน เสียงตายตายหรือยังเสียงตายอุ้ยแม่งโดนลุม โดนลุมโดนลุม กูแพลวกูแพลว กูแพลว เทพดอยเทพดอย เทพดอยกูแพลวสู้สู้ เทพดอย เทพดอยกูแพลวสู้สู้ โอ้ยขอบคุณมากเทพดอย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเทพดอย น่ารัก เทพดอยใช่ไหมดอย ดอยเซอร์ เทพดอยเซอร์ เอามา เอามา
ไปตรงนั้น
ไปไปไปตรงไหน ไปตรงไหน ไปตรงไหน กูแพลวกูแพลว กูแพลว ไปไปไป เอาเอาเต็มเต็มแล้วไป ไปเทพดอยกับกูแพลว รอด้วย ไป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 ระวังระวัง ระวังระวัง เชี่ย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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเทพดอย มึงเอาระเบิดไปแดก พันยาก่อนพันยาก่อน เอา เอาตาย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  โอ้ยบ่ท่านเดี๋ยวพันยาซ้ำโดนเขาซะแล้ว เหลือใครเหลือ เหลือเทพไดเซอร์ ไดเซอร์ เทพไดเซอร์ หนึ่ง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 เขาเทพไดเซอร์ เจ๋ง เก่งมากครับ ขอบคุณมาก เทพไดเซอร์ ต้องออกดอยไม่ใช่เทพดอยไดเซอร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สองรอบแล้ว ช่วยชีวิตไว้ เทพดอยเซอร์ ไปตรงไหน ไปตรงไหนคือตรงนั้น ไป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  กูแพลวเทพดอยเซอร์ เทพดอยเซอร์ เสียงตายหายไปเลย เทพดอยเซอร์ ไปไปไป เทพดอยเซอร์อยู่ข้างหน้าสองตัว ข้างหน้าสองตัว โยนระเบิดแม่งลงไป โยนระเบิดแม่งลงไปเลย ตายไม่ตายไม่รู้ แต่มันโยนกลับมาคืนแล้ว เหลือสองตัว เทพไดเซอร์ เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ด้านข้างวะ แพลว กูแพลวเอาอยู่ ข้างหลังมี เรียบร้อย โอ้ใช้ skill ตัวเหม็น อืมถึงว่าเนี่ยสาวๆ กินดี อ้าวเกมสุดท้ายเกมสุดท้าย เอาให้จบไปเลยนะเอาให้จบไปเลย กูแพลวเสียงตายเทพไดเซอร์ ไดเซอร์ไดเซอร์ เอาให้จบเลยนะครับเอาให้จบเลย
ให้ทุกคนแล้ว
เทพไดเซอร์ เทพไดเซอร์เทพ เทพไดเซอร์อะไร เอาดิ เอาสิไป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  เทพไดเซอร์ กูแพลวระวังระวัง ระวังระวัง เชี่ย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 ไม่โดนด้วย ระวังระเบิด ตายไป
First blood.
เทพไดเซอร์เทพไดเซอร์ เรียบร้อย ไป อยู่ไหนอยู่ไหน อีกสองตัว เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่ใช่ข้างหลัง ตายไป ข้างบนข้างบน เรียบร้อย เก่งมากเพื่อน อ่าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่ากันได้ ไปโดดร่มกัน ไปโดดร่มไหม ใครได้ เอ็ม วี พี เทพไดเซอร์ ใช่ไหม นั่น เทพไดเซอร์ไดเซอร์ ไปไปไป เอาเอา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนดี ลงไหนดีเนาะ ลงไหนดี หาที่ลงนะ ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้เท่าไหร่ เออนี่แหละป่าแดงนี่แหละ ป่าแดงนี่แหละลงป่าแดงเนี่ย ไป
I will lead the charge.
ไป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  กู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  ไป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  ไม่มีตีนด้วยอ่ะ โล่งโล่งโล่ง ตีนไม่เยอะตีนไม่เยอะ ตีนไม่เยอะตีนไม่เยอะ ไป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  ไปไปไป เอามาเอามา เฮ้ยสกา อะไรนะ โอ้ยไม่เอา ชอบลั่นลั่นชอบลั่นลั่นรัวๆ เราไม่ ชอบนอนดักยิงใคร ชอบลั่นลั่นรัวๆ ไป ได้แล้วสองชีวิต ไปไป เอามาเอามา เอามา แม็กสิบ เอ็มหกสิบ เอามา กระสุน เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน เก็บเงินเดี๋ยวซื้อทอก้อนนะ เก็บเงินเดี๋ยวซื้อทอก้อน กับกอซ่า ไปไปไปโอ้ยเกาะสามเกาะสาม เกาะสาม อืมเอามา เอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อน เอามา เกาะสามเกาะสาม ไปไปไปอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวามี ฝั่งขวากำลังโดกันอยู่แน่นอน อยู่ไหน นี่ไง วิ่งไปวิ่งไป เรียบร้อย ไหนให้เอากระสุนมาดิ กระสุนมากระสุนมาเติม กระสุนมาเติม ไป กระสุนมากระสุนมาเติม ไป ทำอะไรวิ่งไปไหนแค่มีหันมาดูมีหันมาดู มีหันมามองค้อนมีหันมามองค้อน มีหันมามองค้อน มีหันมามองค้อน เอามา เอามา มา ไปไป ไป เอายาเอายา อืม มาเอามายา ไปไปเหลือยี่สิบเก้าตัว ศูนย์ อืมแมว ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไป เงิน ไป อุ้ยวิ่ง เอามา เงิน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  มา มา เงินอยู่บนสะพานเงินบนสะพาน ต่อหัวเสือ ทำงานไป ไปมีอะไรบ้าง ยังไม่ได้ค้นเลยแถวเนี้ย นี่ไงเงินเงินเงิน เงินไว้ก่อนเงินไว้ก่อนกล่องเหลือง เงิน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  มาบัตร กุญแจ คลั่งอาวุธ ไปไปไป เหลือยี่สิบห้าตัว เอามายาใหญ่ เอามาลูกกระสุน กระเป๋า กระเป๋าสามข้างบน กระเป๋ากระเป๋า เงินเงินเงิน เอาเงินมาก่อน อื่นค่อยว่ากันเอาเงินมาเงินมา กระเป๋า มา กระสุน กระเป๋า ไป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 วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว วงบีบแล้ว วงบีบแล้วไป มีเหี้ยเลย มารอบสองแล้วไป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  ไม่มีเหี้ยเลยเลย ไม่เชื่อใครยิงกู ตายไป ตายไป อะไร มามองค้อนด้วย ไปไปไป เงินเงินเงิน เงินมาเงินมาโอ้โน่นโน่นโน่นวิ่งอยู่นะ วิ่งเข้าวงอยู่นู่น กูต้องวิ่งด้วยแล้ว ขาแต่เล่นอยู่ เหลือยี่สิบตัว ไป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  วิ่ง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  ตีบวกก่อนตีบวกก่อน ตีบวกปืนก่อน ไปไปไป ไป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  อะไรมัน อะไรอ่ะ ไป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  ไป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  เข้าวงเข้าวงเข้าวง เข้าวงเข้าวง เข้าวงเข้าวง ไปไปไป เข้าวงเข้าวง ไปไปนู่นนู่นนู่นเกาะห้าเกาะห้า เกาะห้าเกาะห้า ดูสิเกาะห้า ไปไปไป ได้ไหมเกาะห้าเกาะห้าได้ไหม ดูดูโดกันอยู่นู่นโดกันอยู่นู่น โดกันอยู่นู่น โดกันอยู่นู่น ตายไป ตายไป เรียบร้อย มีคนใช้ดีดด้วย ดีดฟ่งดีดฟ่ง เกาะห้ามา สิบสี่ตัว สู้กันไปสู้ สู้กันไปนะ เราขอเอาเกาะก่อน เหลือสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัว สู้กันไปนะสู้สู้ เหลือสิบเอ็ดตัว สู้กันไปสู้กันไป สู้กันไปเลยสู้กันไปเลย ไม่ต้องห่วงทางนี้ ยิงกันสู้ยิงกันเหลือเก้าตัว เหลือเก้าตัวแล้ว ขอเกาะเกาะก่อนเยี่ยม เอาเอา เอามาทำไมเนี่ย กระสุนมา ซื้อ ชิปอัปเกรด ตี ตีอาวุธอีกเนี่ยเหลี่ยมร้อย ไป เหลือเก้าตัว มีไหมมีไหมมีไหมแถวนี้ มีอะไรไหมโอ้รู้สึกว่าจะเป็นแบบ ไปไป มีไหมมีไหม มีไหมแถวนี้มีไหม เอาเสียต่อไปเฉยๆ ไป เหลือเจ็ดตัวแล้ว เหลือเจ็ดตัว หกตัว หกตัว มา มามา ยิงเรียกมา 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 นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเหลือห้าตัว อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ฝั่งนู่น เอาอีกสี่ตัวเป็น อีกสามตัวไปไหนนะทำไมเห็นตัวเดียวอยู่ฝั่งนู้น ทำไมเห็นตัวเดียวอยู่ฝั่งนู้น ทำไมเห็นแค่ตัวเดียว ไปไหนละ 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 ฝั่งนู้น เอ้า ดวลหนึ่งหนึ่งกับเขาแล้ว เอามามามา เอาก่อน อ้าวสองสี่เก้าเอ็กเอาสิครับ เอาสิครับสองสองสี่เก้าเอ็ก สองสี่เก้าเอ็ก เอาสิครับเอาสิครับ เอาสิครับ อยู่ไหนวะ ตีก่อน ตีสองสี่เก้าก่อน แม่งอยู่ไหนวะ เตรียมระเบิดละ เตรียมระเบิดมา มา ปืน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยชี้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  ชี้ชี้ชี้ไปแล้วไปแล้ว อืม อืม เล่น skill นี้ ไปไหนแล้ว อู้ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน มาเจอต่อกูบ้าง มึงต่อกูเต็ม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 ต่อกู แม่กูก็โดนกันเหมือนกัน แม่ง อีพันยาแป๊บนึงพันยาแป๊บนึง ไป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  ไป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  ตายไป มึงตาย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  สมน้ำหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าด้วยนะครับ
Call me a princess again, and I'll make you regret it.